เสือเฮานี่นะเสี่ยว 76 จังหวัดประเทศไทยนะ นี่ 76 นี่ นี่ ไม่มีตังค์ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ ห่วย เสี่ยว เฮาถามโตนี่นะ ประเทศไทยนี่มีจักจังหวัดหึ โตว่ามีจักจังหวัดโตว่า ห่วย มันพันแนวเลยอีก แต่ละมื้อแต่ละเว็นเดี๋ยวนี้ เฮาสิทายโตนี่แหม ประเทศไทยนี่มีจักจังหวัดแหม ประเทศไทยนี่มีจักจังหวัด เอ้า โตลองเว้ามาดูเสี่ยว โตลองเว้ามาดู โตว่าจักจังหวัด ประเทศไทยมีจักจังหวัดวะติ เอ้า มันก็ 77 จังหวัดตั๊ว มันสิจักจังหวัดซั่น มันมีแม่น มัน 76 จังหวัดเด้เสี่ยว 76 จังหวัดเดี๋ยวนี้นะ มันมีแม่น 77 เด้ ห่วย มันสิ 76 ได้นั่นเลยเดี๋ยวนี้ มีแม่นโตเบิ่งผิดบ่ โตนับผิดบ่ โอ้ย ถามเด็กน้อย หากเกิดวานนี้เด็กน้อยก็ยังว่า 77 จังหวัดได้นี่ ประเทศไทย มันสิ 76 ได้นั่นเลย ไปไปไป เสียเวลา หากรีดยอกกรีดยาง ฝนสิตกห่ำอยู่นี่ เสือเฮานี่นะเสี่ยว 76 จังหวัดประเทศไทยนะ นี่ 76 นี่ นี่ ไม่มีตังค์ เห็นบ่นี่ นี่ ไม่มีตังค์ เห็นบ่ จกถุงเลยก็ไม่มีตังค์ มันก็ 76 ตั๊ว ไม่มีตังค์ ว่าแล้วก็ขอเงินเนี่ยสัก 100 หนึ่ง เอาไปถอนนี่ ส้มปะเด้ ค่ำแล้ว ส้มปะจะจอยอยู่นี่ เอามา 100 หนึ่ง 100 หนึ่ง สรุปแล้วนี่ ประเทศไทยนี่สิเหลืออยู่ 75 จังหวัดเดี๋ยวนี้ ห่วย คือเว้าซะนั้นเนาะเสี่ยว มันคือสิลดถอยลงไปหน้าแท้ประเทศไทย ไม่มีเลย ไม่มีเลย ถุงนี่ก็มีมี นี่ ถุงนี่ก็มีมี ไม่มีเลย สรุปแล้วก็คือประเทศไทย 75 จังหวัด